กุ้งเต้นจ้า อืม อันนี้เพิ่นเฮ็ดดีดี
เวนนี่ก่อน
คือกันกับอยู่นำบ้านเรา
ข้าไปเลยดอก ข้าไปเลย
กล่องเท่าใดก่อ
หกแปดสิบครับ
กล่องละแปดสิบบาทพะนะ เดี๋ยวเบิ่ง กุ้งเต้น
ยัง ยัง บ่เล่น
อืม ใส่ตะกร้ามาดีดีเลยแหม
มันบ่ล่ะลูกมันแห้ง
เออ ใส่กล่องน้อยน้อยมาเบิ่งแหน่พู้นน่ะ เฮ็ดดีให้ กุ้งเต้นบางแสน <laughs> อืม นั่น เซาเต้นไป กุ้งเต้น
ออกก็ดี
เปิด ปึ๊บ โอ้ย พู้นเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง กุ้งเต้นบางแสน <laughs> อึดอึดอึด นั่น มาแซ่บแซ่บจ้า